สวัสดีครับผมเจโรธนภัทรครับ
สวัสดีค่ะ และแพรวหัสยาค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a newsday และเพลินข่าวค่ะ
เย้นะครับในวันนี้เราใส่เสื้อผ้ามาเหมาะกับข่าวแรกมาก
ข่าวนี้เป็นเกี่ยวกับอาชีพ
อ่า
ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่หวาน
อืม
หอมอร่อย
ใช่
และหวาดเสียวมาก
<laughs> ถูกต้อง
กำลังพูดถึงอาชีพคนตีผึ้ง
ใช่ คนตีผึ้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนแล้วก็เอาผึ้งมาตีอะไรเงี้ยไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะแต่ว่าคนตีผึ้งเนี่ยก็คือคนที่ทำหน้าที่ในการเก็บน้ำผึ้งสดๆจากรังผึ้งนั่นเองนะฮะอย่างที่แพรบอกว่าเป็นอาชีพที่แบบหวาดเสียวแล้วก็อันตรายนะครับคิดดูนะเราต้องไปเจอกับฝูงผึ้งอ่ะที่อาจจะแบบมาต่อยได้ตลอดเวลาและที่สำคัญคือต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงเสียดฟ้าเพื่อไปเก็บรังผึ้งมาด้วยเนี่ยฮะกว่าเราจะได้น้ำผึ้งจากป่าหอมๆหวานๆที่เราได้รับประทานกันพวกเขามีวิธีอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ครับเราไปติดตามวิถีชีวิตของคนตีผึ้งกันที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเจียงใหม่เจ้าไปกันเลยเจ้า
ค่ะ หวาดเสียว ค่ะ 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 เจ้าไปเจ้า
ผูกเชือกปิ๊บครับผม มัดปิ๊บนะครับ ก่อนที่เราจะ ตีรังผึ้งจะตัด น้ำผึ้งกัน ที่เห็นขาวๆนะครับนี่คือน้ำผึ้งของแท้เลยนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ที่เป็นรูเป็นรูนั่นคือรังผึ้งนะครับ
รังผึ้งสีขาวที่แก่นบอกนั่นก็คือส่วนที่มีน้ำผึ้งนะครับ นอกจากนั้นจะมีรังของตัวอ่อนและส่วนของนมผึ้งที่แต่ละรังจะมีไม่เยอะ
ตอนนั้นพ่อกรกำลังตีผึ้งอยู่ มันต้องมีความระมัดระวังจับมีดจับอะไรก็คือมีน้ำผึ้งเนี่ยมันจะลื่น ถ้าเกิดมีดอะไรหลุดมือมันก็จะลงไป
โอ้การตีผึ้งนี่ก็มันต้องใจทุกส่วนประสาทของร่างกายของเขาเนี่ยที่เขาเอามาทุกปีเนี่ยก็คือมันสอนเขาไปในตัว นี่นะ ที่เราปาด นี่ครับน้ำผึ้งแท้ๆ ลงไว้นะปล่อยก่อนแล้วนะ
รังแรกลงไปแล้วครับ
ปี๊บอุปกรณ์ขนส่งรังผึ้งที่เราเห็นนี้ทำง่ายๆแต่ว่าใช้ได้จริงพ่อกรบอกอย่างนั้นนะครับ
ต่อปี๊บลงครับ รอหนึ่งก้อนตะทั้งหัวผึ้ง
นอนรอเลยเนาะ
เอานอกไม่แอมตอมนักครับ ต้องนอน
ก็ผมต้องนอนทายก่อนเนี่ย
เต็มปี๊บเลยครับ
เกือบเต็มปี๊บครับ ก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กิโล
อันนี้รออย่างอยู่ครับ
รออีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่เป็นห้องเอ่อ ที่ออดมันนะครับเป็น ที่ส่วนที่มันจะเอาแบบ ทำเป็นไอ้น้ำหวานของมันนะครับเนี่ย เป็นก้อนมีน้ำหนักเยอะ ไม่เอาครับทิ้งไปเลย
การปาดรังผึ้งต้องทำค่อยๆนะครับ จับมีดแน่นๆ เพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเป็นอันตรายกับคนที่อยู่ข้างล่างได้
ใจเย็นๆใจเย็นที่ดีที่สุด ให้ความใจเย็นสุขุม อย่าผลีผลามโดยเด็ดขาด ครับ แท้ ดูครับน้ำผึ้งเปียกน้ำผึ้งไปหมด มีกิ่งไม้บนกิ่งไม้นี่มีแต่ความลื่น นะครับเราไม่ได้เอามันลงละให้มันสืบลูกสืบหลานต่อไป เอาแค่น้ำหวานมันก็พอ เราจะไม่เอามันทุกรัง
เป็นการทำงานที่หวาดเสียวจริงๆแต่ละต้นที่ปีนขึ้นไปคือสูงมาก
ครับ ใช่ สูงจริง
เป็นคือเป็นทักษะของการเก็บการระวังตัวแล้วก็การแบบ
ๆอืม
การปีนแล้วต้องไม่กลัวความสูงอ่ะ
เออ
อ๋อ
ต้องระวังตัวจากการโดนผึ้งต่อยด้วยนะครับ
ใช
ถือว่าเป็นอาหารชั้นสูงไม่แพ้กับ
่
อ่า ไข่มดแดง
อ่า ใช่เป็นหาดชั้นสูง
<chuckles> ชั้นสูง ใช่แล้วนะครับ
ค่ะเพราะอยู่สูง
ใช่แต่ทีนี้ครับการปาดรังผึ้งเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเท่าไรก็ตัดมาหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเหลือรังผึ้งไว้ให้ผึ้งเนี่ยเขาได้อยู่อาศัย แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อด้วย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีน้ำผึ้งให้เก็บตามที่เราเห็นนี่แหละ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเอามาหมดเลยคราวนี้วงจรเสียละ
เสียเลย ผึ้งจะไม่มีบ้านอยู่
ก็
จะไม่ได้มีการขยายพันธุ์
แล้วก็ ถูกต้องแล้วเราก็จะไม่ได้กินน้ำผึ้งอีกเลยนะคะ
ถูกต้อง ครับ
โอเค จากเรื่องความหวาน พอเราบริโภคเราก็ต้องมีการขับถ่าย เราจะพาไปที่เรื่องราวของห้องน้ำเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับครูเจน่าดีกว่า
อืม ครับ
ปกติเนี่ยห้องน้ำเราก็จะคุ้นเคยว่า bathroom restroom หรือว่า
อืม
ดับเบิลยูซี
หรือ Toilet
หรือ toilet ใช่ไหมคะแต่จริงๆเนี่ยอุปกรณ์ในห้องในในห้องน้ำเนี่ยเรียกว่าอะไรกันบ้างทั้งอ่างน้ำชักโครกฝักบัวอยากรู้ไหมคะ
อืม เออ อา อยากครับ
ติดตามพร้อมกันหรือว่าใครรู้แล้วไปทบทวนพร้อมกันกับครูเจน่าช่วงนี้เลย Words around
What's around
Hello everyone พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words Around Where are we เราอยู่ที่ไหนคะน้องๆ ใช่แล้วล่ะค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำภาษาอังกฤษมีหลายคำเลยนะคะ ถ้าถามน้องๆ น้องๆ ก็คงจะตอบว่า toilet ถูกต้องแล้วค่ะ toilet แปลว่าห้องน้ำใช้มากโดยชาวอังกฤษค่ะ แต่น้องๆ คะคำว่า toilet นะคะ ยังหมายถึงโถส้วมหรือชักโครกด้วยค่ะ ดังนั้นสำหรับชาวอเมริกันแล้วจะไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นภาพชัดเจนมากเกินไปว่าเราเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำค่ะ เขาจะใช้คำนี้แทนนะคะ ก็คือคำว่า bathroom ซึ่ง bathroom นอกจากจะแปลว่าห้องน้ำแล้วยังหมายถึงห้องอาบน้ำด้วยค่ะ เพราะว่ามี toilet หรือว่าชักโครกนะคะ แล้วก็ยังมี shower หรือว่าฝักบัวเอาไว้อาบน้ำ บางห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำแบบนี้ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ bathtub น้องๆ คะ bathroom นะคะ มักจะใช้เรียกห้องน้ำที่อยู่ที่บ้านค่ะ ส่วนห้องน้ำสาธารณะนะคะ ชาวอังกฤษและชาวอเมริกันมักจะใช้คำนี้แทนคือคำว่า restroom เอาละค่ะน้องๆ คราวนี้มาพูดถึงธุระที่เราทำในห้องน้ำกันบ้างค่ะ ถ้าน้องๆ ต้องการขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ สามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ May I go to the toilet, please? ฉันขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม หรือถ้าน้องๆ จะพูดว่าฉันต้องการไปเข้าห้องน้ำ พูดแบบสุภาพโดยที่ไม่ต้องระบุนะคะว่าเข้าไปทำอะไร ใช้ประโยคนี้เลยค่ะ I need to use the bathroom. ฉันต้องการเข้าห้องน้ำ ต่อมาค่ะน้องๆ มาพูดถึงเรื่องของการอาบน้ำนะคะ บ้านเรามักจะอาบน้ำด้วยฝักบัว ซึ่งภาษาอังกฤษค่ะจะใช้คำว่า have a shower หรือ take a shower ตัวอย่างเช่น I'm going to take a shower. ฉันกำลังจะอาบน้ำด้วยฝักบัว หรือถ้าน้องๆมี bathtub หรืออ่างอาบน้ำค่ะ ก็สามารถพูดได้ว่า have a bath, take a bath หรือใช้คำว่า bathe ก็ได้นะคะ คำนี้เป็นคำกริยาค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น I like to bathe regularly. ฉันชอบอาบน้ำในอ่างอาบน้ำเป็นประจำเอาละค่ะน้องๆ พบกับ Teacher Jenna ได้อีกครั้งนะคะ ในช่วง Words Around. See you next time ค่ะ บ๊ายบาย Shower.
นี่แหละก็สามารถใช้คำว่า
อืม
I'm going to take a shower ก็คือไปอาบน้ำ
อ๋อเขาเรียกว่า take a shower นะ อาบน้ำอ่ะ
take a shower แต่ถ้าสมมติว่าบ้านเรามีอ่างก็คือ I'm going to take a bath อย่างนี้ได้
อ่าเป็นอ่างอาบน้ำ
แต่ถ้าบ้านเราเป็นเอ่อระบบแบบว่าไม่ใช่อ่างแต่เป็นตุ่มก็ I'm going to take a ตุ่ม
อะตุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จริงไม่จริง
ตักอาบอย่างนี้นะ
Thai style bath อย่างนี้ละกัน Thai style bath
ใช้ขันเออไทยสไตล์บาร์ เออดีดีนะครับอ่ะใช้กันบ่อยๆนะครับภาษาอังกฤษจะได้เก่งๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับหมดเวลาของ
ค่ะ
Have a newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับ กลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี ครับ
รวมถึง Facebook กับ YouTube ค่ะ slash A L T V สี่ นะคะ ไลน์ at ที่ at A L T V สี่ และอีเมลค่ะ Have a newsday at A L T V dot T V ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เจนโลกับแพรวขอตัวลาไปก่อนนะครับ อยากจะไปอาบตุ่มมากเลยตอนนี้ร้อนนะฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ